สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูแต้วนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล3/1ค่ะ
คุณครูเกมค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาชวนเด็กๆบริหารสมองกันนะคะ หรือเรียกว่า Brain Gym นั่นเองค่ะ วันนี้มีกี่ท่าคะครูเกม
วันนี้มี2เพลงเหมือนเดิมค่ะ
สองเพลง เพลงที่1นะคะ เล่นเดี่ยวได้ไม่ต้องจับคู่นะคะ ชื่อเพลงว่า
0250
0250 0250 มีทั้งหมด4ท่านะคะ
อ่ะ
1 2 3
0 2 50 0 2 50 นวดไหล่ซ้าย นวดไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่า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 0 2 50 0 2 50 จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่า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 0 2 50 0 2 50 ทุบไหล่ซ้าย ทุบไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่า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 
และสำหรับท่าต่อไปนะคะ ชื่อเพลงว่า Chocco la te นะคะ มีท่าและร้องยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
1 2 3
ช็อกโกช็อกโกลาลา ช็อกโกช็อกโกเต้เต้ ช็อกโกลา ช็อกโกเต้ ช็อกโกลาเต้
ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆทำได้แล้วเนี่ยผู้ปกครองก็สามารถชวนเด็กๆเล่นแล้วก็อาจจะร้องเพลงให้เร็วขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ผู้ปกครอง พาเด็กๆทำในทุกๆวันนะคะ เพื่อพัฒนาสมองให้เด็กๆมีความรู้ยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ